สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาหาด้วงนะฮะ ก็เป็นด้วงป่านะฮะ ก็ ด้วงบ้านผมจะกินไผ่แบบนี้นะ มีเยอะนะครับผม เห็นหลายตัวอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่สามารถซูมไปให้เห็นได้นะ เพราะว่ากล้องมัน ไม่โฟกัสนะผม แล้วก็ซูมไปก็ไม่เห็นนะ ภาพมันจะแตกนะผม อยู่ตามไผ่อย่างนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะผม ก็ ใช้เวลา เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เกือบหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะผม ก็ ขับรถมาไม่ได้นะผม เพราะว่าทางมันลื่นนะ ฝนตกเนาะ ก็เลยเดินมานะ ก็ใครว่าอยู่ป่าอยู่เขาหาด้วงง่ายมันก็ไม่ง่ายนะผม กว่าจะมาถึงนะ ขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินอีกครึ่งชั่วโมงนะ ก็รวมเป็นหนึ่งชั่วโมงนะผม แล้วก็ เราไปหานะ ดูที่มันรกมากนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้หมดหรือเปล่านะผม เราเห็นตัวด้วง แต่ว่าเราใส่ตกลงมามันไม่ได้นะฮะ ก็วันนี้ผมจะหาอยู่สองแหล่งเนาะ ก็เดี๋ยวต้องขอไปหาด้วงก่อนนะผม แล้วก็ดูฝั่งนี้นะ มีแต่ไร่ข้าวนะผม แล้วก็ขิงเนาะ ตามนี้นะ โอเคนะผม เดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะ โอเคครับผม ก็ตอนนี้เราใช้เวลาหาไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะผม ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ดูฮะ ตัวเล็กนะผม แต่ว่าเขามันยาวนะตัวนี้ แล้วก็มีตัวสวยๆนะ เราหาไม่เจอนะผม หลายตัวเหมือนกันฮะ เหนื่อยมากนะ แล้วก็ที่มันรกนะผม สายทีก็กระเด็นไปไหนไม่รู้นะ เราเลยหาไม่เจอนะผม ก็ได้มาแบบนี้นะ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เนาะ ตัวเล็กแต่ว่าเขามันสวย เนี่ย ครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนจะสวยนิดนึงนะ ตัวนี้ นะ เราก็ได้มาแบบนี้นะผม มีแต่ตัวเล็กๆนะผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เห็นอยู่ตัวเดียวนะ แต่ว่าผมเขย่าแรงไปหน่อยนะ ใส่ต้นไผ่แรงไปหน่อยก็เลยหาไม่เจอนะ แล้วก็ ดูพวกนี้นะผม ตัวนี้เพิ่งผสมพันธุ์เสร็จเนาะ ตัวนี้เขาก็ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวมันหนีนะผม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปคัดอีกรอบหนึ่งนะผม ตัวที่ใช้ได้นะ ตัวนี้จะบินละ ลักษณะนี้คือจะบินนะ ถ้าด้วงตัวเล็กนี่เขาจะสวยนะผม ตัวใหญ่นี่เขาไม่ค่อยสวยเนาะ ดูตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะผม ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ย แต่ว่าดูนะ ก็มันเป็นอย่างนี้ซะไปหมดนะผม กว่ามันจะได้ตัวแบบสวยๆสมบูรณ์แบบนี้มันไม่มีนะ ก็เจอแต่แบบเนี้ย เนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย แต่ว่าเขามันหักนะ ก็ต้องปล่อย ปล่อยนะผม ตัวนี้ ปล่อยให้เขาไปสู่ธรรมชาติของเขาไปนะ ดูนะ โห ถ้ามัน เขาไม่หักนี่สุดยอดเลยนะผมตัวนี้ แต่เขาก็เอียงไปฝั่งซ้ายเนาะ ก็เอียงฝั่งซ้ายตัวนี้เป็นด้วงสีดำนะผมแต่ว่า เสียดายมากเลย โอเคครับผมเดี๋ยวก็ คงจะหาตามทางแล้วก็กลับบ้านนะผมเพราะว่า มันไม่มีนะผมตอนนี้แหล่งนี้ไม่มีนะ ก็เราต้องแข่งขันกับคนอื่นด้วยนะคนอื่นเขาก็มาหาด้วยนะผม โอเคนะก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยไปนะผมตัวนี้ ให้เขาได้ไปแพร่พันธุ์ต่อไปนะผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้เรามาหาที่ ต้นไผ่ต้นนี้นะฮะ แหล่งนี้นะผม ต้นไผ่นะ ก็ ต้นนี้หล่นมาเยอะมากนะผมแต่ว่าไผ่มันหนามากเนาะ หล่นข้างในเสร็จนะหาไม่ได้นะผมเอาไม่ได้นะ หล่นเข้าข้างในหมดเลยนะผม ต้นนี้มีมากกว่ายี่สิบตัวนะฮะ แล้วก็หล่นมาแป๊บเดียวนะผมดูนะ ตัวเมียนะมุดดินหายหมดนะผม มีแต่ตัวเมียแล้วก็ตัวเล็กนะฮะ เก็บตัวใหญ่ได้สองสามตัวเนาะส่วนที่เหลือก็ ได้ยินแต่เสียงหล่นลงในกอไผ่นะเก็บไม่ได้นะผม แล้วก็ดูพวกนี้นะ เป็นตัวเมียนะผมตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวเล็ก เนี่ยเปรียบเทียบไซส์กันนะผมตัวเล็กนะฮะ เมื่อกี้หล่นแถวนี้เต็มเลยนะสิบกว่าตัวแต่หาไม่เจอนะผม ก็เดินมาไกลอยู่นะเดินมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะผมกว่าจะถึงตรงนี้นะ แล้วก็ดูตัวนี้ดูนี้ มีแต่แบบนี้นะผม เยอะแต่ว่าเจอแต่แบบนี้ก็ ไม่เอานะผม นะฮะไม่เอานะ เจอตัวเมียไม่ได้นะผมตัวตัวนี้นะ ปล่อยมันสู่ธรรมชาติไปนะ แล้วก็เจอตัวใหญ่มา สองสามตัวนะเอามารวมตรงนี้นะผมเอามารวมแล้วนะ ตัวใหญ่หล่นมาสักเต็มแรงนะตัวแบบนี้นะผม นะหล่นมาเต็มแรงเลยนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย นะ หาไม่ได้ด้วยนะผมตัวใหญ่หาไม่เจอ แล้วก็ ต้นข้างบนนะ ข้างบนนะผม ข้างบนนี้นะ ต้นนี้นะฮะ ต้นแรกนี้ผมเจอ เจอนะ เจอตัวนี้นะผมตัวใหญ่มาก แต่ว่าเขาสั้นนะ ถ้าจะหาตัวแบบสวยๆนี่หายากเลยนะ ตัวใหญ่เขาไม่สวยฮะ ตัวใหญ่นี่เขาสวยหายากส่วนตัวเล็กนี่เขาจะสวย เขา ดีนะแต่ว่ามันจะตัวเล็กนะฮะ แบบนี้นะผมเจอนะ ตัวนี้นะหล่นที่ต้นนี้ตัวนี้เขาสวยเลย หล่นที่ต้นที่ผมใส่นี่แหละ นะ ใช้ได้นะผมตัวนี้ แต่ว่าหล่นมาแรงมากนะลงดินนะผม หล่นแถวนี้แล้วดังโบ๊ะเลยนะ ที่เหลือก็มีแต่ตัวเล็กๆนะผม เนี่ยพวกเนี้ยตัวเล็กฮะ เปรียบเทียบไซส์แล้วก็ดูนะคนละไซส์กันเลยนะ กับพวกตัวใหญ่นะผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะเดินต่อนะเดินต่อไปหาต่อนะ โอเคดูไซส์ก่อนนะ สองตัวนี้ตัวใหญ่กว่าทุกตัวแล้วนะฮะตัวนี้ตัวใหญ่สุดนะ ใหญ่สุดน่าจะแบบนี้นะผมถ้าเจอแบบนี้นี่ไม่ผิดหวังเลยนะแต่ว่าเขาต้องสวยกว่านี้นะ ไอ้พวกนี้ไซส์กลางๆค่อนข้างจะเล็กนะ โอเคครับผมก็ แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายต่อนะ บินด้วยนะผมด้วงบินนะตกใจเลย ก็เดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นต่อนะเพราะว่าจะเดินหาอยู่นะ ใช้การเดินเอานะผมใครว่าหาด้วงไม่ไม่ลำบากนะผมหายากนะแถวนี้มีเยอะแต่ว่าเราต้องเข้าป่าเข้าเขาไปลึกนะ ก็แค่นี้นะใครที่ให้ผมแจกก็ช่วยค่าน้ำมันผมหน่อยก็พอแล้วนะค่าส่งค่าน้ำมันก็พอเนาะที่ว่าแปดสิบบาทใครว่าแพงก็ลองลองมาหาเองเนาะ ถ้าดักนี่กว่าจะได้แบบนี้นี่ยากนะฮะ นี่ฮะแถวนี้เนาะ เดินตามป่าตามเขาเพื่อหานะ ใครว่าแพงนะแปดสิบบาทค่าส่งเนี่ยมาหาเองนะ ใครไม่เอาผมก็ไม่ว่านะผมที่ผมทำคลิปแจกไปนะ เดี๋ยวพวกนี้ถ้าสวยก็จะเอาแถมแจกไปด้วยนะหรือไม่ก็จะปล่อยสู่ธรรมชาติเพราะมันตัวเล็กนะ เขาสวยจะเป็นตัวเล็กเขาไอตัวใหญ่จะ ตัวใหญ่มันจะเขาไม่สวยเนาะ แถวบ้านนะเป็นอย่างนี้นะตัวนี้ใหญ่มาก โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาที่อื่นต่อนะครับ โอเคนะผมก็ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะก็ตอนแรกว่าจะไปหาที่ต่อไปนะแต่ว่าไปถึงแล้วไม่มีด้วงนะผม เห็นสองสามตัวนะเป็นตัวเล็กก็เลยกลับนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้คัดด้วงที่ได้มานะก็ปล่อยหมดแล้วนะผมเอามา เอามาแค่สองตัวนะก็คือตัวนี้นะผมตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้นะด้วงดำนะผมตัวนี้ตัวใหญ่มากนะ เป็นด้วงสีดำนะผมแต่ว่าเขา เขาไม่ค่อยใหญ่เนาะเพราะว่าเป็นด้วงตัวใหญ่แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเขาไม่ค่อยใหญ่ เนี่ย แถวบ้านมันจะเป็นอย่างนี้นะผมถ้าด้วงตัวใหญ่เขามันจะเล็กนะถ้าด้วงเล็กเขามันจะสวยจะใหญ่นะ หาตัวที่ด้วงใหญ่แล้วเขาใหญ่นี่หายากนะต้องรอว่าช่วงต่อไปเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้ไหมมันจะเจอไหมนะ แบบนี้นะผม ตัวนี้ด้วงดำตัวใหญ่นะ แล้วก็ผมก็เก็บมาอีกตัวหนึ่งเนาะก็เป็นตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้หล่นลงมาน่าจะเจ็บไม่เบาเลยนะ นี่นะผมตัวนี้ ตัวนี้เขายาวสวย สวยเลยนะเขามันสวยมากนะตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ฮะดูเล็บนะผมเล็บขาข้างสุดท้ายเนี่ยเล็บขาดนะฮะ ถ้าเราไปชนนะเสียเปรียบเลยนะผมมันเกาะไม่แน่นเนาะเสียเปรียบเลยแต่ตัวนี้ผมจะเลี้ยงไว้นะ เล็บดูฮะข้างนี้นะ ขาดตรงปลายเล็บนะผมทั้งสองสองอันนะสองข้างนะ สองง่ามนะมันขาดหมดเลยนะผมแต่ตัวนี้ ตัวไม่ค่อยใหญ่มากเนาะ ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะหน่อยนึงนะถ้าชนก็ชนตัวเมื่อกี้ไม่ไหวนะผมสู้แรงไม่ได้เนาะ ยังไงเขาตัวใหญ่กว่าเราก็ต้องแพ้อยู่แล้วนะถ้าเราไปชนนะ นี่นะผม เก็บมานะ ก็เอากลับมาบ้านแค่สองตัวนะ ตัวนี้เขาสวยที่สุดด้วย ตั้งแต่หาด้วงมาเนี่ย เจออย่างเงี้ย เขาสวยอย่างเงี้ย หายากนะ ผมเจอไม่กี่ตัวเองนะผม ก็เดี๋ยววันหลังผมจะไปหาอีกนะ ก็วันนี้ไปหามาได้แค่นี้นะผม เจอแค่นี้นะ เปรียบเทียบขนาดนะผม เปรียบเทียบนะ ถ้าในโทรศัพท์อาจจะดูตัวเท่ากันนะ แต่ว่าความจริงนี่ตัวดำตัวใหญ่กว่านะ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะผม แล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ผม สวัสดีครับ